สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ หลังจากที่ชาวไร่อ้อยได้มีการบุกถึงกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อที่จะชี้แจงนะคะ หลังที่จากตกเป็นปมต้นเหตุที่ทำให้เกิด PM 2.5 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์เรื่องราวนะคะ ซึ่งชาวไร่อ้อยในวันที่บุกไปถึงกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้มีการจัดเตรียมเอกสารคำชี้แจง และก็ข้อเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะยาวร่วมกันนะคะ ระหว่างภาครัฐและก็เกษตรกรนั่นเอง เพื่อที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายที่จะเกิดขึ้นในครั้งถัดไปค่ะ ซึ่งก็อดคิดไม่ได้เลยนะคะว่าทำไมต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ก็เข้าใจในช่วงนี้มีการตัดอ้อย บางพื้นที่ก็มีการเผาอ้อยนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีการลักลอบเผาอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากจะแก้ปัญหานะคะสำหรับชาวไร่อ้อย ซึ่งนอกจากนี้ชาวไร่อ้อยยังมีการเรียกร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้เร่งรัดอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย 120 บาทต่อตันอ้อย จากการขายอ้อยสดลดการเผาใบนะคะ ให้กับชาวไร่อ้อยโดยเร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากปัจจุบันต้นทุนการปลูกอ้อยเพื่อที่จะผลิตน้ำตาลสูงขึ้นอยู่ที่ตันละ 1,360 บาท แต่ว่าขายได้เพียง 1,160 บาทนะคะ ก็ทำให้ขาดทุน ซึ่งจากปีก่อนที่ขายได้ตันละกว่า 11,420 บาทต่อตันค่ะ ทำให้ชาวไร่อ้อยต้องแบกรับภาระขาดทุนนะคะ ซึ่งเงินค่าตัดอ้อยสด 120 บาทนี้นะคะ เป็นของปี 2566/67 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีการทวงถามกันไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีคำตอบให้กับชาวไร่อ้อยแต่อย่างไรนะคะ ซึ่งชาวไร่อ้อยก็ต้องการเงินส่วนนี้ เพราะว่ามีการประกาศชัดเจนว่าจะให้ในปีนั้นนะคะ ก็คือ 66/67 ส่วน 67/68 ไม่คาดหวังอะไรนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยค่ะ